Rpg-7 ของดีราคาถูก หรือแค่ของห่วยแตก Rpg-7 เครื่องยิงลูกระเบิดแบบพกพา เปิดตัวครั้งแรกในสหภาพ Soviet ในราวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันมันเป็นหนึ่งในอาวุธต่อต้านรถถังที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก และยังคงใช้โดยกองทัพและกลุ่มกบฏจำนวนมาก Rpg-7 ใช้ยิงจรวดขนาด แปดสิบห้า มิลลิเมตร ที่มีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของภารกิจ ซึ่งในแง่ของการใช้งานไม่ว่า Rpg-7 จะเป็นของดีราคาถูกหรือห่วยแตก มันขึ้นอยู่กับบริบทที่ใช้งานเป็นหลัก อย่างไรก็ตาม Rpg-7 มีข้อจำกัดที่ค่อนข้างเยอะ ทั้งต้องใช้ผู้ปฏิบัติงานที่มีทักษะพอสมควร อาวุธมีระยะยิงหวังผลได้เพียงแค่ ห้าร้อย เมตร และไม่ค่อยมีความแม่นยำมากนักในระยะไกล ซึ่งจรวดของมันสามารถเดินทางได้ไกลสุดถึงเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร นอกจากนี้ปัจจุบัน Rpg-7 ยังมีข้อจำกัดในการเจาะเกราะสมัยใหม่ เช่น อี อาร์ เอ และรถถังที่หุ้มเกราะหนาอีกด้วย